Next step ของกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากนี้ยังไงต่อหลัง 15 ตุลาคมที่ผ่านมารัฐสภาเนี่ยมีมติเห็นชอบนะคะในวาระที่ 1 ก็คือขั้นรับหลักการร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักร่างของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นร่างประกบร่างเสริมมาเนาะยังมีวาระที่ 2 วาระที่ 3 ให้ติดตามด้วยว่าร่างของพรรคประชาชนเนี่ยจะผ่านครบทั้ง 3 วาระไหมเตรียมให้ทันกับกรอบเวลาการเลือกตั้งในปี 2569 ที่กำลังจะถึงนี้นะคะรายละเอียดทั้งหมดเป็นยังไงใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 กำลังเดินทางไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะหลังจากที่มันถูกตกลงกันไว้เป็นหนึ่งในข้อตกลงสำคัญ MOA ระหว่างพรรคประชาชนแล้วก็พรรคภูมิใจไทยด้วยว่าต้องเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ที่ทำให้การเดินหน้าแก้เนี่ยค่อนข้างยากในส่วนของประชามติศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะว่าในการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนาะจำเป็นจะต้องมีการทำประชามติเพื่อถามพี่น้องประชาชนเนี่ย3ครั้งด้วยกันซึ่งครั้ง 1 กับครั้ง2เนี่ยสามารถจะรวมเอาไว้ในคำถามครั้งเดียวได้เลยกรอบระยะเวลาที่เหมาะสมในการจัดการเลือกตั้งพร้อมการทำประชามติไปด้วยกันเลยในครั้งเดียวเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 29 มีนาคม 2569 ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามกรอบเวลาแล้วก็ไทม์ไลน์เนาะนี่คือเวลาในเบื้องต้นในวันนี้เนี่ยเจ๊โอหยิบมาเล่าแน่นอนว่ามันต้องมีความเคลื่อนไหวสำคัญแน่นอน 20 ตุลาคมนะคะก็คือทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าเรียกสั้นๆว่ากมธ.ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีการประชุมกันด้วยนัดแรกนะคะซึ่งจากการเลือกของคนในสภาเนี่ยตามสัดส่วนโควต้าสสและสวเนี่ยเลือกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน 43 คนสส31 คนสว 12 คนคือว่าเลือกประธานกมธ.ก่อนแล้วก็จะมีการกำหนดกรอบระยะเวลาในการที่จะจัดทำปรับปรุงร่างแก้ต่างๆเพื่อเตรียมนำเสนอที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการประชุมสมัยหน้าวาระ 2 และ 3 ช่วงเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะซึ่งก็มีการคาดกันนะคะว่าในการประชุมกมธ.วันนี้จะมีการเสนอคู่ท้าชิง 2 คนสำคัญด้วยกันก็เป็นการเสนอจากพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยทางฝั่งพรรคประชาชนเนี่ยบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อนะคะคุณณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อของพรรคซึ่งก็จะทำหน้าที่ดูแลในส่วนของกฎหมายจากพรรคประชาชนในหลายต่อหลายครั้งนะฮะส่วนฝั่งเพื่อไทยต้องบอกว่าแม้ว่าร่างของพรรคเพื่อไทยจะถูกคว่ำไปนะคะแต่ว่าก็มีการพยายามจะเสนอนะคะบุคคลจากพรรคเพื่อไทยมาดำรงตำแหน่งประธานกมธ.เช่นเดียวกันแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่อาวุโสแล้วก็คร่ำหวอดในเรื่องของการดูแลด้านกฎหมายกับทางพรรคเพื่อไทยมานานเลยนะคะก็มีผลงานให้เห็นมากมายก็คือคุณชูศักดิ์ศิรินิลนั่นเอง
ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะผลการโหวตเลือกประธานกมธ.ในวันนี้ตกเป็นของคุณณัฐวุฒิบัวประทุมสสจากพรรคประชาชนทำหน้าที่ประธานกมธ.ค่ะ
ประเด็นต่อไปที่หลายคนต้องรู้นะโอเคผ่านวาระที่ 1 ขั้นรับหลักการไปแล้วเรารู้แล้วว่าร่างหลักนะคะที่จะใช้เป็นร่างสำคัญเพื่อพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญ 2560 คือร่างจากพรรคประชาชนรายละเอียดเนี่ยมันก็มีสาระสำคัญค่อนข้างแตกต่างกันเนาะคือพรรคประชาชนเนี่ยเขามีการเสนอแก้มาตรา 156 เนาะก็คือว่าด้วยเรื่องของกรณีใดบ้างที่รัฐสภาต้องมีการประชุมร่วมส่วนร่างพรรคภูมิใจไทยมี1มาตราที่สำคัญคือมาตรา256ที่เขาเสนอแก้ปรับลดบทบาทของสวคือลดจำนวนเสียงสวที่ใช้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนาะจากที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากสวด้วยเนี่ยจาก1ใน3เป็น1ใน5ก็คือจาก66เสียงก็อาจจะเปลี่ยนเป็น40เสียงนั่นเองค่ะอีกหนึ่งจุดสำคัญในความต่างเลยก็คือหมวด 15/1 ก็คือการได้มาซึ่งสสรนะคะอย่างของพรรคประชาชนเนี่ยสสรเขาคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าสสรแต่เขาใช้คำว่าคณะกรรมาธิการเนาะยกร่างกับอีกส่วนหนึ่งคือสภาที่ปรึกษายกร่างรวมทั้งหมดเนี่ย135คนในส่วนแรกคณะกรรมาธิการยกร่างเนี่ย35คนประกอบไปด้วยการเลือกตั้ง2ครั้งเลือกตั้งครั้งแรกประชาชนเป็นคนเลือกมาให้ได้70คนก่อนจากนั้นนะคะให้รัฐสภาคัดเลือกให้เหลือ35คนจะได้ยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดส่วนที่2เนาะสภาที่ปรึกษาการยกร่าง100คนเนี่ยมาจาก77จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยแต่คนกลุ่มนี้ไม่ได้มาทำหน้าที่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญโดยตรงแต่มีหน้าที่ในการไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนนะผู้เป็นเจ้าของอำนาจประชาธิปไตยแล้วก็นำเสนอต่อคณะกรรมาธิการเท่านั้นแต่ร่างของพรรคภูมิใจไทยนะคะวิธีการได้มาซึ่งสสรหมวด 15/1 เนี่ยจะได้มาทั้งหมด99คนกกต.เปิดรับสมัครเลยจาก77จังหวัดทั่วไทยจะกี่คนไม่รู้แต่รัฐสภามีหน้าที่ในการคัดเลือกนะคะให้เหลือ77คนเท่านั้นกับส่วนที่2นะคะ22คนอันเนี้ยมาจากการคัดเลือกของรัฐสภาโดยตรงเลยโดยเป็นการเลือกนะคะนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำรัฐธรรมนูญเช่นรัฐศาสตร์นิติศาสตร์หรือผู้ที่เคยมีประสบการณ์ในการยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาก่อนนั่นเองค่ะเมื่อได้สสร99คนมาเป็นที่เรียบร้อยสสรนี่แหละค่ะจะมีหน้าที่ในการเลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อมาแก้ไขรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันต่อไปแต่ในส่วนนี้เขายังไม่ได้มีการกำหนดเนาะในเรื่องของคุณสมบัติเกณฑ์การคัดเลือกแล้วก็จำนวนของคณะกรรมาธิการยกร่างว่าจะเลือกกี่คนซึ่งแตกต่างจากพรรคประชาชนนะคะที่มีการกำหนดไว้ชัดเจนว่าจะมีคณะกรรมาธิการยกร่างเนี่ย35คนค่ะซึ่งเกณฑ์ว่าจะผ่านไม่ผ่านในวาระที่3นี้สำคัญมากก็คือว่าจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบ3อย่าง1คือร่างนั้นเนี่ยจะต้องได้รับเสียงการเห็นชอบว่าจะรับร่างนี้นะคะมากกว่า345เสียงขึ้นไปนะคะของทั้ง2สภารวมกันเนาะ2ต้องมีเสียงสวเห็นชอบไม่น้อยกว่า1ใน3หรือก็คือไม่น้อยกว่า66เสียงนั่นเองค่ะและ3นะคะจะต้องมีเสียงจากสสฝ่ายค้านเนาะอย่างน้อย 20% ของจำนวนสสฝ่ายค้านทั้งหมดในสภาแน่นอนว่าหากการโหวตในวาระที่3ไม่ผ่านร่างนั้นก็จะตกลงไปทันทีแต่ในกรณีที่ผ่านก็จะนำไปสู่การทำประชามติพร้อมๆกับวันเลือกตั้งมีคำถาม2ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือคุณเห็นชอบกับการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมข้อที่2คือว่าคุณเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญตามฉบับที่แนบมาด้วยหรือไม่ทีนี้คำถามสำคัญเนาะในกระบวนการทำประชามติหลายคนคงอยากจะรู้ว่าไอ้เกณฑ์ผ่านไม่ผ่านเนี่ยต้องดูยังไงบ้างเกณฑ์แรกเลยนะคะคือว่าต้องมีคนเห็นชอบมากกว่าคนไม่เห็นชอบเนาะจากจำนวนทั้งหมดที่มาใช้สิทธิ์ในวันลงประชามติเลือกตั้งกับเกณฑ์ที่2เลยก็คือว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและทำประชามตินะคะต้องเกิน 50% ขึ้นไปของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในปีนั้นๆก็คือพูดง่ายๆว่าสมมติในปี 69 ข้างหน้านี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด50 ล้านคนสมมติว่ามีคนมาใช้สิทธิ์30 ล้านคนแล้วก็20 ล้านคนบอกว่าโอเคเห็นชอบให้จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็เห็นชอบกับร่างเนื้อหานั้นด้วยเนี่ยอันเนี้ยถือว่าการทำประชามติในครั้งนี้ผ่านเงื่อนไขค่ะเพราะงั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยโอก็ต้องบอกนะคะว่าแม้ว่าจะผ่านในวาระที่ 1 ไปแล้วแต่ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนมากๆสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใครที่ยังไม่รู้เนาะว่ารัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องยังไงกับเราสำคัญยังไงกับชีวิตเราโอเคยทำคลิปเอาไว้แล้วในคลิปก่อนๆของ TNN Storyteller ก็เข้าไปย้อนดูกันได้นะคะจะได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นเนาะคอมเมนต์ก็มาบอกหน่อยก็ได้นะคะว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้เจ้าโอด้วยนะคะ